ในยุคปัจจุบัน โรงเรียนซึ่งควรเป็นสถานที่แห่งการเรียนรู้และพัฒนาเยาวชน กลับต้องเผชิญกับปัญหาสังคมที่ซับซ้อนมากขึ้น หนึ่งในนั้นคือการใช้บุหรี่ไฟฟ้าในหมู่นักเรียน
สวัสดีค่ะ พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนโพนสุบรรณสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 3ค่ะ
ทุกคนรู้ไหมคะ ปัจจุบันบุหรี่ไฟฟ้าแพร่หลายมากในหมู่นักเรียน ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราเป็นอย่างมาก วันนี้เราจะพาทุกคนไปหาคำตอบกันค่ะ
บุหรี่ไฟฟ้ามีปริมาณสารนิโคตินมากกว่าบุหรี่ทั่วไปจำนวน 20 มวน และสารนิโคตินที่ก่อให้เกิดโทษต่อร่างกาย มีอานุภาพขนาดเล็กกว่า PM 2.5
1. ระบบหายใจเกิดการระคายเคือง ไอ เหนื่อยง่าย ทำให้โรคหืดและภูมิแพ้กำเริบ
2. ระบบหลอดเลือดและหัวใจ ภาวะหลอดเลือดแข็ง โรคหลอดเลือดหัวใจ
3. ระบบประสาทและสมอง เซลล์สมองถูกทำลาย
อาจทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะ
ปวดศีรษะ นอนไม่หลับ
4. ระบบทางเดินอาหาร ทำให้เกิดแผลในกระเพาะ คลื่นไส้ อาหารไม่ย่อย กรดไหลย้อน และอาจนำไปสู่โรคมะเร็ง
5. ผู้ที่สัมผัสสารพิษที่ตกค้างจากควันบุหรี่ อาจเกิดอาการผิวหนังอักเสบ
เพื่อนรู้เลยใช่ไหมคะว่าบุหรี่ไฟฟ้าส่งผลต่อเรามากแค่ไหน
สุดท้ายนี้พวกเราสภานักเรียน โรงเรียนควนสุบรรณ อยากให้ทุกคนตระหนักว่า บุหรี่ไฟฟ้าไม่ใช่ของเล่น และไม่ใช่ทางเลือกที่ปลอดภัยอย่างที่หลายคนเข้าใจ มันแฝงไปด้วยอันตรายต่อสุขภาพทั้งในระยะสั้นและระยะยาว การตัดสินใจไม่ลอง ไม่ใช้ และไม่ยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า คือการเลือกดูแลสุขภาพของตัวเอง และแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม
TSC รักโรงเรียนรักเพื่อนรักน้อง